โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนไทยทุกคนและก็มนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily เนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แคนาดานะครับมีหลายๆคนเนี่ยถามผมมาแล้วก็มาบอกผมนะครับว่าตัวของ Garena เนี่ยตอนที่เข้ามาเปิดเป็นเซิร์ฟ global ที่มีภาษาไทยแล้วเนี่ยนะครับในวันที่ 30 พฤศจิกายนเนี่ยนะครับตัวเกมเนี่ยเขาจะเอา patch ที่เป็นตัวของ Limited โนเอลชุดว่ายน้ำมาเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไปเอาข้อมูลมาจากไหนนะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไปเห็นจากตรงนี้ก็ได้ครับที่ปัจจุบันเซิร์ฟแคนาดาเนี่ยมันเป็น patch ของโนเอลชุดว่ายน้ำโกดชุดว่ายน้ำชามี่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมครับซึ่ง patch นี้เนี่ยถ้าเรียงจากตามไทม์ไลน์ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเป็น patch ที่4หรือก็คือประมาณเปิดเกมมาประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าแคนาดาเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งเปิดนะเขาเปิดมาแล้วประมาณ 2 เดือนกว่าๆนะครับนะเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่มันจะเป็นตัวของตู้ limited ตัวของโนเอลล่างชุดว่ายน้ำนั่นเองแล้วก็เผื่อใครกังวลว่าเฮ้ยมันจะเป็นตู้นี้หรือเปล่านะครับเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าตู้นี้เรียกได้ว่าเป็นตู้ end game เลยเพราะว่าโนเอลชุดว่ายน้ำเนี่ยลงได้ทุกคอนเทนต์ PVP PVE อะไรก็ได้ทุกอย่างเนี่ยนะครับเนาะล่าสุดเนี่ยเพิ่งเจอตัวแก้ทางแค่นั้นเองนะครับใน patch ล่าสุด patch 13 นะครับแต่ผมจะมี confirm อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเหตุผลที่มันไม่ใช่ตู้นี้เนี่ยนะครับเพราะอะไรนะครับไปดูที่หน้าแฟนเพจครับ ขออนุญาตนะครับ ตัวหน้าแฟนเพจครับอันนี้คือเพจตัวของ Black Clover M นะครับจากเซิร์ฟเวอร์ไทยเลยนะครับผู้กดติดตามเนี่ยประมาณ 70,000 คนซึ่งเขามีการลงล่าสุดครับประมาณ 20 นาทีก่อนหน้านี้ สังเกตครับซีซั่น1นะวิทยาลัยโคเวอร์เหมือนเดิมครับเป็น patch เดียวกันยามิ limited แอสตา limited มิโนซา limited เพราะฉะนั้น patch น่าจะเรียงตามนี้เลยนะครับนะตัว patch แรกเนี่ยเป็นตู้ของมันจะมีตู้ ยามิตู้หัวหน้าหน่วยราชสีห์ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีตู้ยามิ limited แอสตา limited มิโนซา limited ใช่ไหมครับแล้วต่อจากนี้ 14 วันจะเป็นตัวของลิสแล้วก็ฟาน่าต่อจากนั้นอีก 14 วันเนี่ยจะเป็นตัวของเซตโตะนะครับร่างธรรมดาแล้วก็ไอตัวก๊อป skill ยามินะครับตัวนั้น patch ที่ 3 patch ที่ 4 ถึงจะกลับมาเป็นตัวของโนเอล โกสแล้วก็ตัวของชามี่นะครับเนี่ยคือ patch ที่ 4 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าเฮ้ยมันจะมาเริ่มต้นด้วย patch ของตัวโนเอลหรือเปล่าไม่ต้องนะครับเขาการันตีจากตรงนี้มาแล้วนะครับว่า patch เนี่ยยังไงก็เป็นซีซั่น1เนี่ยก็เป็นตัวของแอสตายามิแล้วก็มิโนซาแน่นอนนั่นเองนะครับไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะเป็น patch ไหนเป็น patch ที่แบบเหลื่อมล้ำกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ patch นี้แน่นอนเพราะว่าแอดมินเนี่ยประกาศแล้วนะครับว่าตัวของซีซั่น1เนี่ยเป็น patch นี้แสดงว่า run ตามเดิมแน่นอนนะครับหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ